สวัสดีครับผม สวัสดีเย็นวันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะครับ 2566 วันนี้เราก็มีนัดกันนะครับ นัดไปเชียร์บอลนัด ศรีสะเกษยูไนเต็ด เจอสารคามสามใบเถานะครับ วันนี้ศรีสะเกษไปเยือนสารคามสามใบเถา ก็เลยมีนัดไปเชียร์บอลที่บ้าน พี่ต้นนะครับผม พี่ต้นพี่ชาย FC United นะครับที่ ร่วมเชียร์บอลด้วยกันนะครับวันนี้ได้มาเล่นบ้านพี่แกนะครับ ก็เลย พี่ต้นแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับผม ร้านครัวชมพูครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ โอ้สุดยอดมากเลย เดินชม สวนหลังบ้านแกก่อนครับบอลเตะ6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกาเนี่ยพี่ต้นแกก็มา standby เครื่องรอแล้วครับเนี่ย โอเคครับ วันนี้ เราต้องชนะอย่างเดียวนะครับ ผลจะเป็นยังไงเราไปชมกันนะครับผมโอเคครับ 18 นาฬิกาพอดี
เฮมันครับ โอ้โหนิดเดียว โอ้โหดูดิอุ้ย มาแล้ว
หายไปเลย
ไม่มี ขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับโอ้โหลูกชิ้นสุดยอดเลย
ระหว่างเชียร์บอลนะครับพี่เปิ้ลสุดสวยก็ได้ทำ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอ้โห
เมนู ลูกชิ้น เนื้อทอดมาให้
ครับ
กิน ดูบอลไปด้วยนะครับผมขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะครับ
เฮ้ย
บอลตอนนี้เราโดนนำ
มัน
1-0 ไปแล้วครับผม <laughs> น่าเสียดายครับ จบเกม 90 นาทีบอลถ้วยรีโวคัพนะครับเราตกรอบแรกนะครับผมไม่ได้ไปต่อครับไปลุ้นบอลลีกกันต่อครับวันที่
เฮ้ย อะไร
16 กันยาครับเจอสารคามเหมือนเดิม